เอาละครับ วันนี้เราก็มาพบกับรถเก๋ง 5 ประตูยอดฮิตจากแบรนด์ Toyota กันนะครับ เจ้า Toyota YARIS 1.2G ปี 2018.19 คันนี้ภายนอกสีเทาเข้มเงาสวยใหม่กริบมาพร้อมกับออปชั่นมากมายเต็มคันรถ และที่สำคัญออกรถกับเราปลอดภัยหายห่วงอย่างแน่นอน เพราะเรามีรับประกันรถไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100%ครับผม มาเริ่มกันที่ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ที่มาพร้อมกับ Daytime Running Light ขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นในตอนกลางวัน แล้วก็ยังมีไฟตัดหมอกที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในยามฝนตกหรือหมอกจัด กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวและระบบปรับไฟฟ้า ต่อมายังมีล้ออลลอยขอบ 15 นิ้ว แล้วก็ยังมีระบบเบรก ABS ที่ป้องกันไม่ให้ล้อล็อกขณะเบรกกระทันหันเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ และยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขึ้นไปอีก ถัดมาในส่วนเครื่องยนต์เป็นเบนซิน 1,200 ซีซี 4 สูบ 16 วาล์ว VVTi 86 แรงม้า ทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi ที่ให้จังหวะลื่นไหลนุ่มนวลไม่มีสะดุด มาดูในส่วนของภายในรถกันบ้าง การออกแบบภายในใช้สีดำเป็นหลักให้ความรู้สึกสปอร์ตขึ้นไปอีก ต่อมาในส่วนของเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้ายสีน้ำเงินดูเข้ากันสุดๆ ด้วยความที่เป็นรถ 5 ประตู เบาะสามารถพับได้ 60-40 จุของได้อย่างจุใจ และยังไม่หมดเท่านี้เพราะคันนี้มาพร้อมกับกุญแจ keyless ที่สตาร์ทง่ายๆด้วยปุ่ม Push Start ในตัวของพวงมาลัยนั้นก็ยังมีปุ่ม multifunction มาทั้งซ้ายและขวาจะเพิ่มเสียงลดเสียงหรือแม้กระทั่งรับโทรศัพท์ก็ทำได้อย่างง่ายดาย มาต่อในส่วนของเครื่องเล่นเสียงเป็น CD วิทยุ MP3 ที่มาพร้อมกับบลูทูธและช่องเสียบ USB และ AUX อีกด้วย ระบบปรับอากาศไม่ต้องกลัวว่าร้อนหรือเย็นเกินไปเพราะสามารถปรับออโต้หรือ manual ได้ดั่งใจ ขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นด้วยแอร์แบ็กคู่หน้า 2 ฝั่ง และสุดท้ายนี้รถของเราทุกคันรวมถึงเจ้า Toyota YARIS G ตัวท็อปปี 2018 คันนี้ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU 1 ปีหรือ 10,000 โล พร้อมบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Starcar รถยนต์มือ 2 หรือมาทดลองขับขี่ที่โชว์รูมของเราได้เลยครับ